เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 18 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงวิเคราะห์บอล ACL 2 2024 แบงค็อกปะทะแทมปิเนสโรเวอร์ โดยกันนี้นะผมเรามาดูนะฮะวิเคราะห์และก็สถิติทั้ง2เกมและก็สภาพความพร้อมของทั้งสองฝั่งกันด้วยดีกว่านะครับซึ่งจะมีการแข่งขันในวันนี้นะฮะเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดจากช่อง True Stadium แล้วก็ YouTube BG Sport ในครั้งนี้ เริ่มที่สถิติของฝั่งทางด้านของฝั่งแบงค็อกกันก่อนก็แล้วกันโดยงานนี้ก็จะมีทางด้านของวันที่ 18 เดือน 8 2024 บุรีรัมย์ชนะแบงค็อกไป 4-2 25 เดือน 8 2024 แบงค็อกเสมออุทัยธานีไป 0-0 29 เดือน 8 2024 นครปฐมแพ้แบงค็อกไป 0-3 1 เดือน 9 2024 แบงค็อกชนะลำพูนวอริเออร์ไป 3-2 และก็14 เดือน 9 2024 นครราชสีมาเสมอแบงค็อกไป 1-1 ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของทรูแบงค็อกนะฮะงานนี้ทรูแบงค็อกได้สิทธิ์นะฮะมาเล่นในรายการนี้หลังร่วงตกรอบ AFC Elite รอบเพลย์ออฟโดยความพร้อมในเกมนี้ทัตวันศรีปานกุนซือทรูแบงค็อกไม่มีปัญหาในการจัดทัพแกนหลักนั้นพร้อมจะลุยทั้งหมดนำทัพมาโดยเอเวอร์ตันทิติพันธ์พ่วงจันทร์เวรเทพป้อมพันธ์มุเซนกาซานีและก็มัชมุดเอชในครั้งนี้ส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทางด้านของฝั่งแทมปิเนสก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ 27 เดือน 7 2024 อัลเบเรกนิงาตะแพ้แทมปิเนสไป 2-4 3 เดือน 8 2024 ตันจงแพ้แทมปิเนสไป 0-3 วันที่ 11 เดือน 8 2024 บาเรนเจียเสมอแทมปิเนสไป 2-2 หัวกังยูเต็ดเสมอแทมปิเนสไป 1-1 และก็14 เดือน 9 2024 แทมปิเนสเสมอกับยังไรออนไป 2-2 ในครั้งนี้ โดยการที่แทมปิเนสโรเวอร์นะฮะผ่านเข้ามาเล่นด้วยการจบเป็นที่ 3 ของลีกสิงคโปร์ความพร้อมในเกมนี้กาวินรีกุนซือแทมปิเนสโรเวอร์มีแข้งไทยที่ยืมตัวจากพันธมิตร BG ปทุมอย่างทางด้านของทิติพันธ์ เอกอารันพงศ์ส่วนแกนหลักนำทัพมาโดยแข้งทีมชาติสิงคโปร์ซาคิรัน เครน เคเวน เทาฟิช ชูปาโนโดยบทวิเคราะห์เกมในครั้งนี้เจ้าบ้านทรูแบงค็อก 4 เกมหลังไม่แพ้ชนะไป 2 เสมอ 2 แต่ว่าเกมในบ้านยังถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ 12 เกมหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใครทีมเยือนแทมปิเนสโรเวอร์ไม่แพ้ในฤดูกาลนี้แต่ 3 เกมหลังเสมอรวดนะฮะนอกจากนี้ยังอยู่ในสถิติไร้พ่ายเกมนอกบ้านทุกรายการในปี 2024 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2007 2 เกมผลัดกันแพ้และก็ผลัดกันชนะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอย่าชะล่าใจ บิ๊กป๋อมเตือน1สิ่งทีมชาติไทยต้องแก้ไขหลังเข้ารอบฟุตซอลโลก 2024 ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยไปกันต่อเมื่อทางด้านของบิ๊กป๋อมเตือน1สิ่งที่ทีมชาติต้องแก้ไขหลังชนะคิวบาเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตซอลโลกครั้งที่ 4 ในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เลยนะโดยบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยหลังฟุตซอลทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติคิวบาไปได้ 10-5 เก็บไป 6 แต้มเต็มในกรุ๊ป B กอดคอกับบราซิลผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกฟุตซอลโลก 2024 ที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยแม้ฟุตซอลทีมชาติไทยจะเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกฟุตซอลโลกได้เป็นครั้งที่ 4 ในหน้าประวัติศาสตร์แต่ว่าบิ๊กป๋อมก็ได้ออกมากำชับทุกคนบอกว่าต้องแก้ไขปรับปรุงเรื่องการเสียประตูง่ายในเกมที่ชนะคิวบาเพื่อเป้าหมายในการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมให้เป็นไปได้เป็นครั้งแรกในครั้งนี้ โดยอดิศักดิ์เบญจสิริวัลได้กล่าวว่าเราเองนั้นเข้ารอบ 2 ได้ตามเป้าหมายอย่างแน่นอนอยู่แล้วและก็เป็นชาติแรกด้วยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมทั้งนักเตะและก็ทีมงานสตาฟทุกคนมีส่วนร่วมกับความสำเร็จในครั้งนี้อย่างไรก็ตามแมตช์นี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญช่วงที่เรานำไป 3-1 แต่ว่าชะล่าใจเกินไปมีช่วงเวลาในครึ่งแรกที่ไม่ค่อยดีนักแต่การรวบรวมสติและก็รวมพลังกลับมาใช้ในครึ่งหลังถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่เรานั้นควรจะต้องมีตลอดเวลาในการแข่งขันระดับโลกในครั้งนี้เป็นจุดที่น่าชื่นชมนะนอกจากนี้แล้วเรายังมีลูกเซตเพย์ที่ทำได้ดีทำให้เราเองนั้นกลับมาได้แต่อย่างไรก็ตามการเสีย 5 ประตูเป็นจุดที่เรานั้นต้องแก้ไขในรอบ 2 เราจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้หรอกนะคิดว่าโค้ชมิเกล โรดริโกจะต้องประเมินและก็ทำการบ้านให้กับข้อผิดพลาดในครั้งนี้น้อยที่สุดเมื่อพร้อม ในแมตช์ที่เรามุ่งหวังตั้งใจมากที่สุดก็คือต้องการจะผ่านไปสู่รอบ 16 ทีมในครั้งนี้ให้จงได้ขอบคุณแฟนฟุตซอลทุกคนที่ส่งแรงใจแรงเชียร์มาเป็นแรงขับเคลื่อน ของเราเนี่ยตลอดมาเกมหน้ากับบราซิลนั้นต้องเล่นให้ได้ดีที่สุดนะฮะในทุกๆคนนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เล่นและก็ทีมกับหัวกะทิโลกก็คงจะไม่ยอมกันง่ายๆในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยฟุตซอลโลก 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกรุ๊ป B ทีมชาติไทยจะพบทีมชาติบราซิลในวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport 7 และก็ออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน T7 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับดราม่าหนักเลยนะนักเตะเดินบอลเดินสายไม่ยอมด่ากรรมการหยาบคายหลังให้ใบแดงไล่ออกได้ยังไงโดยกันนี้บอลเดินสายไทยเดือดมากนะฮะด่ากราดกรรมการแบบสุดโหดหลังโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลเดินสายของไทยมีเหตุการณ์เดือดเกิดขึ้นหลังทางด้านของเพจ Facebook อยากจะดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 7 โพสต์คลิปนักฟุตบอลเดินสายรายหนึ่งถกเถียงสุดเดือดกับกรรมการหลังโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปในครั้งนี้ซึ่งนักเตะดังกล่าวเนี่ยพยายามจะมาขอคำอธิบายจากผู้ตัดสินซึ่งผู้ตัดสินก็ชี้แจงกลับไปว่านักเตะรายนี้จะไม่โดนใบเหลืองหากว่าเขาไม่โวยวายซึ่งดาวเตะรายนี้ก็บอกว่าเดินหนีออกมาแล้ว การโต้เถียงกันจะดูรุนแรงมากยิ่งขึ้นหลังนักเตะเบอร์ 8 คนเดิมไม่ยอมกับคำตัดสินเพราะมองว่าตัวเขาโดนเทและก็บอกว่าทำไมถึงไม่แจกคู่แข่งบ้างและนักเตะเบอร์ 8 เองก็ยังได้คำด่าคำหยาบคายกับกรรมการ แจกกล้วยบ้างอาจารย์เอ้ยอะไรมานี้เป่าอย่างนั้นอย่างนู้นผมไม่ยอมแน่ผมพูดเลยแฟนบอลคอมเมนต์กันสนั่นถึงเรื่องนี้ซึ่งนักกีฬาคัดค้านขอคำอธิบาย ผู้ตรวจสอบอธิบายนักกีฬารับฟังก็จบแล้วถ้าไม่จบก็ซื้อเบียร์ให้คนละกระป๋องเดี๋ยวก็เข้าใจกันขอให้จบด้วยดีนะครับหรือว่าคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าลองมาเป่าเองครับจะได้รู้มุมมองของผู้ตัดสินในครั้งนี้บ้างว่ามันเป็นยังไงหรือคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าเป่ากันเองเลยครับพี่ไม่ต้องจ้างกรรมการหรอกครับถ้าอยากได้การเป่าที่ถูกใจมากกว่าการเป่าที่ถูกต้องในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็เป็นที่ฮือฮากันไม่ใช่น้อยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะฟุตบอลเดินสายอะไรมันจะเดือดขนาดนั้นเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไดกินร่วมส่งมอบสนามแห่งความฝันพร้อมรอยยิ้มให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านหัวกุญแจ โดยกันนี้บริษัทไดกินอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดร่วมกับบริษัทนะฮะเทียคิดไซโก้งจำกัดพร้อมองค์กรที่ให้ความร่วมมือกันอย่างทางด้านของอบ.จังหวัดชลบุรีและก็โรงเรียนชุมชนบ้านหัวกุญแจจากกิจกรรมเปิดสนามไดกินดรีมสเตเดียมอย่างเป็นทางการวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาโดยได้รับเกียรติจากทางด้านของนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและก็ประธานสโมสรชลบุรี FC เดินทางมารับหน้าที่เป็นประธานพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยทางด้านของไดกินดรีมสเตเดียมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดรีมสเตเดียมสนามแห่งฝันซึ่งนำภาพวาดของการ์ตูนกัปตันซึบาสะมาใช้ในการปรับปรุงสนามหลายแห่งในชุมชนทั่วกรุงเทพมหานครรวมถึงพื้นที่ต่างๆจังหวัดในใกล้เคียงโดยในสนามที่ชุมชนบ้านหัวกุญแจทางไดกินก็เลือกภาพโอโซระซึบาสะกัปตันทีมชาติไทยจากภาคเยาวชนโลกเพื่อต้องการจะสื่อถึงแรงบันดาลใจให้กับนักเตะไทยได้เดินตามความฝันของตนเองไปจนติดทีมชาติให้จงได้ นายวิทยาได้กล่าวถึงโครงการนี้ว่าผมขอขอบคุณจากความรู้สึกยินดีและก็ดีใจแทนเด็กๆที่ทางด้านบริษัทไดกินอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดปรับปรุงภูมิทัศน์ในสนามแห่งนี้ให้มีความน่าสวยงามและก็เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลให้กับเด็กๆตามชื่อสนามแห่งความฝันไม่แน่ว่าสนามแห่งนี้อาจจะสร้างนักกีฬาระดับโลก โรงเรียนอำเภอหรืออาจจะสร้างนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติก็เป็นได้ขณะที่คุณวรลบพ่วงไพโรจน์กรรมการบริษัทไดกินอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าลวดลายของสนามแห่งนี้มาจากการ์ตูนชื่อดังกัปตันซูบาสะซึ่งเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมและก็มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานหวังว่าสนามแห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดชลบุรีและก็ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆนะฮะแก่ชุมชนเหมือนที่ทางด้านของไดกินตั้งใจเอาไว้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 18 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ